สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พวกเรานะคะ ลูกหลานนะคะ วันนี้เราอยู่ในห้องใครคะ ห้องอาฟุกนะคะ
อาปู
วันนี้เรามาทำคลิปนะคะ กินไก่ KFC นะคะ แล้วก็มาม่าเกาหลีนะคะเป็นที่ห้องอาฟุก เดี๋ยวเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยวันนี้มีใครบ้าง
คินครับ
แม่มุ้ยค่ะ
โฟค่ะ
ป๊อปค่ะ
ไม่อันนี้ไม่ได้อยู่กล้องค่ะใครคะ
พี่โบครับ
ใครคะ
คุณครับ
ใครถ่ายรูปคะ
ขอบคุณครับ
โอเค ทำคลิปกันเลย นี่ป้ามีนี่ด้วยโฟกป้ามีด้วยนี่ด้วยโฟก
ชี
ท่านผู้ชม
ส
โอเค อันนี้อะไรคะ
ชี สวะ
อันนี้คือมายองเนสนะคะ อันนี้คือแบบ อันนี้คือจะอร่อยมากๆ อันนี้สำหรับคนนี่ลองกินไก่กับอันนี้ดูนะมายองเนสอ่ะ
นี่ใส่
อร่อยมากนะ แล้วก็อันนี้คือ
เอาลองอันนี้ปะ
ซอสเกาหลีฟุกลองกินดู เดี๋ยวให้อาฟุกลองชิมให้ดูอ่ะอาฟุกเอาไก่
ฟุกฟุก ฟุกวันนั้นพี่ไป KFC เว้ย
ทำไมอะ
วันนั้นไป KFC เว้ยไปถามพนักงานว่าเนี่ยถ้าผมจะกินไก่ให้อร่อยอะจะต้องก้าวขาซ้ายหรือขาขวาเข้าร้านก่อนเว้ย คืออะ
แล้วเขาว่าไง
เขาบอกว่าก้าวขาไหนก็ได้ค่ะ เพราะว่าความอร่อยมันสัมผัสด้วยลิ้นไม่ได้สัมผัสด้วยเท้า
พาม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 หมูเป็ดเป่าปล่อยมาแล้วค่ะ เดี๋ยวให้อ่ะพี่ฟุกเอาไก่ราดให้ดูหน้าจอแล้วพี่ฟุกลองกินสิคะเหมือนไก่เผ็ดเกาหลีที่เรากินกันไหม
เอาไก่หน่อย
นี่ความวุ่นวาย
เอา
แย่งหลานกิน
มันหยดใส่ยายองเนส
อืม
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
อืม อืม
อร่อย
อร่อยชิมไหมชิมดิ
คุยกับป้ามุ้ยนั่ง
อืม
เผ็ดซอสเกาหลี
อืม อร่อยไหม
ไม่เอาเนี่ยเอาแบบทีละ
วันนั้นนะครับ ไปซื้อไก่
มา มา
ทอด KFC
มา
เดินไปหน้าเคาน์เตอร์นะคนก็ไม่มีเลยนะ
แล้ว
แต่พอถามพนักงานนะ พนักงานพูดมาคำเดียวผมเดินกลับบ้านเลยเชื่อไหม
ว่า
พนักงานบอกว่าร้านปิดแล้วค่ะ
ว่าแล้ว
ไม่คิดจะขำกัน
มุกยุค 100 ปี
ลูกเอาซอสลงไป
แล้วขำตรงไหน
ตอนนี้เอาถุงนี้เอาถุงนี้อร่อยกว่าเนี่ยเงินหลายคนมากเลยนะ
นี่ค่ะมะเขือเทศ เอาปะ
ฟุก
มา
ไอจุ่มให้ลูกให้
นั่ง
FC ดูซิว่าจุ่มซอสอร่อยไหม ใช่เนี่ย
นี่ครับ
คือซี่โครงของแม่เอง กระดูกที่แม่ไว้ในจานฟุก ซอสเผ็ดอร่อยไหม
อร่อยไหม
เปิดน้ำไม่หลับ
อ๋อฟุกอร่อยใช่ไหม
เปิดน้ำไม่หลับ
เยี่ยวพี่ปีกเยี่ยวเยี่ยวนั่ง
ไม่ได้หน่อย
ไม่มีใครกินมายองเนสเลย
น้ำพี่นิวหยิบน้ำให้น้อง
หนูพี่ปีกเหรอ
ขวดที่สามแล้วนะครีม
คลิปให้เขาดูความวุ่นวายของครอบครัวเรานะคลิปนี้บอกเลยว่าพวกวุ่นวายอะบ้านเรา
ระวังหยด
ถ้ามดขึ้นก็ไม่ต้องสงสัยนะคะ
อะไรอ่ะ
พวกเราเนี่ยนะ
ใครอีก
ในเจนแหละในเจน
มันน่าจะไล่ไปเปิดกล้องดู
ในเจนแหละ
แม่นั่งลงข้างล่าง
เจ๊เดี๋ยวเราทำทุเรียนต่อนะเบาได้เบา
กินนิดเดียว
เดี๋ยวไว้บ้างซื้ออันนี้ซื้อ
แม่มุ้ยซอสพริกไม่เผ็ดเลย
ซอสชีสดิบ
เนี่ยอร่อย
ใช่ไหมคะ
อันนี้ผสมกันเนี่ย นัว
อันเนี้ยพี่ชอบกินมากกับเฟรนช์ฟรายอ่ะ
ไหนบอกไม่เผ็ด
ปกติอ่ะ
อร่อย
อร่อย
ใส่ขนาดนี้
สุดยอดอ่ะ พี่เห็นแกวซูเนะอ่ะที่เป็นนักกินจุญี่ปุ่นอ่ะเขาเอาราดข้าว
มายองเนส
ใส่ไข่แดงอ่ะ
โอ้ย
แล้วเคยเอาไปทำนะ
อ๋อนั้นเคยเห็นแม่
คือมันเลี่ยนแต่อาจจะเป็นความชอบส่วนตัวเขา
ไม่รู้
แต่ถ้าถามพี่ว่าถ้าราดกับมาม่าสุดยอดเลยนะ
เป็นผู้หญิงใช่ปะแม่
เนี่ยใช่ ใช่ใช่แกวซูเนะ
อ๋อ มายองเนสใส่ข้าวแล้วก็คนค่ะ
ใช่ใส่ไข่แดงใส่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นความชอบความกินแบบ
ไม่ไหว
กินได้เลยลูก
ถ้ากินกับเนี่ยที่เมื่อก่อนที่ในเซเว่นมีอะ
มันเผ็ดนะ อัปเปิ้ลเป็นแบบนี้ตลอด
มายองเนสกับมัสตาร์ด
กินเผ็ดแล้วโดนแอร์แล้ว
โอเค เดี๋ยวจบคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะพวกเราจะไปกินทุเรียน5
เอาไว้แอบ
กิโล เจอกันในคลิปหน้าค่ะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด subscribe
subscribe ใส่กระดิ่งกุ้งกิ้งของเราด้วยค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะและอยากจะบอกว่าป๊อปไม่ได้ท้องค่ะ มันอ้วน บ๊ายบาย